สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผมเมื่อวานนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลเจลีกทีมของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับผมก็ เฉือนเอาชนะทางด้านของคาชิมะแอตเลอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งครับซึ่ง คาชิมะแอตเลอร์ก็อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เช่นกันนะครับแล้วก็ พ่ายแพ้ให้กับทางด้าน kawasaki ฟรอนตาเล่ไปสองประตูต่อหนึ่งทำให้เก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับผมณตอนนี้นะครับผมทางด้านของ kawasaki ฟรอนตาเล่นะครับก็มีสี่สิบหกแต้มนะครับอยู่อันดับสามนะอันดับสามเพราะว่า ซานเฟสเซ่นะครับซานเฟสเซ่แข่งมากกว่านะครับแข่งมากกว่าสองนัดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เอ่อแล้วก็เก็บสามแต้มได้เหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เก็บสามแต้มดิ เอ่อมีสี่ มีสี่สิบเจ็ดแต้มมั้งสี่สิบเจ็ดแต้ม เอ่อเก็บสามแต้มได้เออเพราะว่าก่อนหน้านี้ซานเฟสเซ่กับทางด้านคาชิมะมีแต้มเท่ากันนั่นก็คือสี่สิบสี่แต้มนะครับผมแล้ว คาชิคาชิมะคาชิมะแพ้ให้กับฟอนตาเล่นะครับผมก็ไม่ได้แต้มนะครับแล้วก็ซานเฟสเซ่ เก็บสามแต้มได้สำเร็จก็เป็นสี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดมารินอสยังไม่ได้แข่งนะมารินอสมีสี่สิบแปดแต้มนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยลำดับที่สองนั่นก็คือสี่สิบเจ็ดแต้มของซานเฟสเซ่ฮิโรชิมา อันดับสามนะครับขยับขึ้นมานั่นก็คือ kawasaki ฟรอนตาเล่นะครับมีสี่สิบหกแต้มแต่แข่งกว่า แข่งน้อยกว่า หัวตารางหลายทีมเลยนะครับผมก็มีโอกาสเก็บแต้มเพิ่มได้อีกนั่นเองนะครับสำหรับฟอร์มของ kawasaki ฟรอนตาเล่นะครับผมก็มีอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับลุ้นแชมป์เลยทีเดียวนะครับผม <coughs> ดูกันยาวๆนะครับผมอ่ะมาพูดถึงประเด็น นี้สักหน่อยนะว่าเมื่อวานสิบเอ็ดตัวจริงนะครับสิบเอ็ดตัวจริง สิบเอ็ดตัวจริงของ kawasaki ฟรอนตาเล่นะครับไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองนะครับของทางด้านชนาธิปสรงกระสินธ์ของเรานะครับผมอ่ะภาพประกอบนิดนึงนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ของเรา ไม่มีชื่อรายชื่อนะครับผมไป search อ่าใน Twitter ก็ประกาศนะครับ อ่าที่เป็นกรอบสีแดงนั่นก็คือเจาสมิธนะครับที่เป็นมิดฟิลด์ตำแหน่งต่อตำแหน่งนะตำแหน่งเดียวกันกับทางด้านของชนาธิปสรงกระสินธ์แล้วก็ อ่าใครวะ เดี๋ยวนะตีดวนตีดวน โอชิมะเรียวตะนะครับที่เป็นมิดฟิลด์เนาะที่เป็นมิดฟิลด์อีกอีกคนนึงอีกคนนึงมี ยามามูระ คาซุยะนะครับผมเออมีคนนึงนะ อ่าตอนนี้แต่เขาบอกว่าได้ข่าวว่า อ่าคนที่จะมาทดแทนชนาธิปก็จะเป็น โอชิมะเรียวตะนะครับแต่ณตอนนี้นะถ้าเอาแบบว่า ตำแหน่งตัวจริงก็น่าจะเป็นเจาสมิธนะครับเจาสมิธณตอนนี้นะครับก็ลง ก็ลงแทนชนาธิปเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่สัมปทานมิดฟิลด์ ที่รับตำแหน่งตัวจริงไปก็จะเป็น เคนโตะ ทาชิมานันดะแล้วก็ ยาสุโตะ วากิซากะนะครับเพราะว่าสอง สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับตัวหลักแล้วแต่ตัวที่เปลี่ยนก็จะเป็นชนาธิปเปลี่ยนกับทางด้านของเจาสมิธอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาบอกว่าคนเห็นได้ข่าวว่านักข่าว นักข่าวเชิงลึกของ ของญี่ปุ่นนะครับสายญี่ปุ่นเขาเปิดเผยมาว่าคนที่จะมาทดแทนระบบการเล่นแทนชนาธิปจะเป็นเบอร์สิบตัวนี้นะโอชิมะเรียวตะเขาเขาว่ามานะเขาว่ามาอย่างนั้นนะมีข่าวลือมาอย่างนั้นนะอืม ข่าวลือหรือเปล่านี่ไม่รู้อ่ะสำหรับเมื่อวานเมื่อวานนะครับเขาก็มีสถิติมาให้ดูนะท่านผู้ชมครับอ่ะอย่างโดยเฉพาะ ตำแหน่งของ ทางด้านเจาสมิธที่เป็นตำแหน่งเดียวกับทางด้านของชนาธิปเรานะครับโอ้โห ผมวิ่งโหดมากเลยนะ สิบเอ็ดจุดหก กิโลต่อเกมนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเขามีหลายสถิตินะภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่ามันสถิติอะไรบ้างวะแต่เนี่ยถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้เจาสมิธแต่มันขึ้นบอกว่า สิบเอ็ดจุดหก กิโลน่าจะเป็นวิ่งต่อเกมเมื่อวานนะ อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าการ การปะทะกันเหรอ อันนี้สามสิบ สามสิบเจ็ดต่อสี่สิบสี่นี่คือสถิติอะไรไม่รู้นะของไอ้เบอร์สิบสามนะ แล้วก็ในส่วนน่าจะเป็นสถิติของตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะเกมบุกเกมลุกเกมรับอะไรอย่างเงี้ย อ่าขยันวิ่งห้องเครื่อง เจาสมิธโอ้โหแม่งมึงวิ่ง สิบเอ็ด กิโลต่อ สิบเอ็ดจุดหก กิโลต่อเกมครับเจาสมิธ ผมว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะการเป็นตัวจริงของ ชนาธิปอะ ค่อนข้างจะลำบากไม่ไม่ใช่เพราะไอ้ไอ้เรียวตะที่มีข่าวลือบอกว่าไอ้เรียวตะจะมาแทน ไอ้โอชิมะเรียวตะจะมาแทนชนาธิปหรอกผมว่า ตัวคู่แข่งสำคัญในสิบเอ็ดตัวจริงณตอนนี้ของชนาธิปนั่นก็คือนี่แหละ ไอ้เจาสมิธนี่แหละ เนี่ยดูโหมันมันขยันวิ่งมากเลยนะ เนี่ยสถิติที่เขาเปิดเผยมาใน Twitter ของ kawasaki ฟรอนตาเล่นะเออภาษาญี่ปุ่นผมว่าไม่ ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าไอ้ไอ้ตำตำตำแหน่งมันมันจะเป็นสถิติตำแหน่งต่างๆนะเออ stat เนี่ย stat ladder เนี่ยแต่ตำแหน่งที่เขาบ่งบอกว่าเด่นที่สุดของเจาสมิธนั่นก็คือการวิ่งต่อเกมนะครับ สิบเอ็ดจุดหก กิโลต่อเกมนะท่านผู้ชมมันขยันไล่มากนะฮะไล่บอลแดนกลางนะครับเคลื่อนที่นะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม ผมถึงบอกไงว่า ทำไมเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการวิ่งเออเรื่องของการวิ่งเห็นไหมครับแล้วเขาจะมีสถิติมาเพื่ออะไรใช่ไหมครับ บอลไทยบ้านเรายังไม่ให้สำคัญให้ความสำคัญของการวิ่งต่อเกมเลยนะครับเฮ้ยไม่ต้องวิ่งเยอะหรอกเฮ้ยบอลไทยไม่ต้องวิ่งเยอะหรอกเอาความสามารถเฉพาะตัวแม่งอย่างกับเราเป็นทักษะนักเตะบราซิล คือ เราอย่าไปเทียบกับบราซิลตรงที่ว่าเอ่อตรงนั้นเพราะว่าบราซิลเขาฟุตบอลเขาเป็นวิถีชีวิตเขาใช่ไหมวิถีชีวิตเขาเขามันเป็นส่วนหนึ่งของ อวัยวะที่สามสิบสามของเขาแล้วอ่ะคือมันเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ ของเอาง่ายๆเอาง่ายๆ ประเทศไทยเราเดินออกไปข้างถนนอย่างเงี้ยเราเราเห็นเด็ก เราเล่นฟุตบอลข้างถนนกันเต็มเหมือนบราซิลไหมไม่มีใช่ไหมครับเออเราเราไปเทียบอย่างนั้นไม่ได้ทักษะแบบนั้นเราเราเราไม่เกิดหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นวิถีชีวิตแบบนั้นถ้าเกิดโอ้โหเด็กออกไปประเทศไทย ตามลานกีฬาต่างๆโอ้โห เช้ากลางวันเย็นบางทีแม่งเล่นกันทั้งวันอะบราซิลอะแม่งว่างก็เล่นกันทั้งวันใช่ไหมเล่นเตะบอลกันทั้งวันใช่ไหมครับของเราไม่เป็นอย่างนั้นไงเออของเราไม่เป็นอย่างนั้นเราไม่ถึงกับขนาดนั้นไงมันต้องฝังรากลึกอย่างนั้นเออมันมันถึงจะเป็นวิถีชีวิตในการเล่นฟุตบอลมันทักษะมันจะเกิดจากตรงนั้นคือมันคือการเล่นทั้งทั้งวันทั้งคืนอะเล่นทุกวันอะอย่างนั้นอะอันนั้นอะบราซิลใช่ไหมครับแต่เราไม่ไม่เกิดอย่างนั้นเราต้องมาจากการฝึกใช่ไหมเหมือนญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นมันต้องมาจากการฝึกอย่างเป็นระบบใช่ไหมครับเออแล้วการวิ่ง ผมนึกบอก มันใช้เยอะมากในการวิ่งเคลื่อนที่วิ่งไล่เกมไล่ไล่บีบไล่เพสอะไรต่างๆใช่ไหมครับเออเนี่ยจอมขยันอะไรเงี้ยบอลญี่ปุ่นมันขยันวิ่งนะครับบอลญี่ปุ่นบอลเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย นะครับเล่นถ้าเล่น ถ้าจะยืดเป็นสิบเอ็ดตัวจริงโอ้โหเนี่ยลำบากละท่านผู้ชมครับนักเตะไทยอ่ะ ถ้าไป ถ้าไป ญี่ปุ่นอ่ะมันต้องขยันไล่ขยันวิ่งมีความฟิตสูงเนาะเออนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถิติจุดโดดเด่นเนาะที่ล่าสุดนะนัดล่าสุดที่เขาเปิดเผยมาครับเนี่ยนัดที่เจอคาชิมะเอลเลอร์ไงนี่นะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นสถิติภาพรวมต่อเกมเนาะเออภาษาญี่ปุ่นกูอ่านไม่รู้เรื่องว่ะสถิติมันเพราะว่าเพราะว่าทวิตเตอร์มันเป็นของ ภาษาเอ่อ kawasaki ฟรอนตาเล่มันเป็นของเออเป็นเป็นภาษาญี่ปุ่นไงมันเป็นให้เฉพาะคนญี่ปุ่นดูอ่ะเออนะ อ่ะเนี่ยครับ อันนี้คู่แข่งสำคัญอันดับหนึ่งนั่นก็คือเจาสมิธคู่แข่งอันดับสองอ่ะก็เป็นไอโอชิมะ โอชิมะเรียวตะถ้าคนที่สามนี่ก็น่าจะเป็นไอยามามุระนะ คาซุยะนะครับผมแต่มิดฟิลด์ตัวหลักที่ยึดสัมปทานไปอย่างที่ผมบอกครับ คือยึดตัวจริงตลอดนั่นก็คือทาชิบานาดะที่โค้ชโอนิกิโอนิกิใช้ ใช้เป็นประจำแล้วก็วากาซากินะครับ อืม แล้วนัดล่าสุด ก็เอ่อ ก็ทำให้เจ้าสมิธเล่นดีด้วยนะครับเล่นดีด้วยแล้วมันทำให้ เนี่ยมันทำให้ความสถานการณ์ที่ยากลำบากในการแข่งขันในทีมนะครับอย่างชนาธิปของเราเนาะก็จะ ยากขึ้นไปนะครับยากขึ้นไปเพราะว่าข่าวล่าสุดก็ผมก็ไปค้นหาว่าเฮ้ยชนาธิปเจ็บหรือเปล่าวะก็ก็ไม่เจ็บนะครับก็ไม่เจ็บนะแล้วก็หลุดโผไปเลยอ่ะ มันก็ สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงนะครับยากลำบากสำหรับชนาธิปของเรานิดนึงนะครับอ่ะอันนี้นี่คนนี้ก็คือเรียวตะที่เขาลือกันนะลือกันว่าจะมาแทนนะครับมาแทนชนาธิปนะครับ เรียวตะโอชิมะนะครับที่จะมาเบียดตำแหน่งนะครับในตัวจริงตัวสำรองตอนนี้อยู่ในตัวสำรองละตัวสำรองตัวจริงนะตอนนี้เป็นเจาสมิธนะครับเจาสมิธนะเจาสมิธนะแล้วก็สถิติล่าสุด การวิ่งต่อเกมของเจ้าไอ้เจาสมิธนี่นะ มันก็เอ่อ เดี๋ยวนะ มันก็ค่อนข้างจะดีรูดด้วยนะครับผมโห เราเราต้องดูว่าชนาธิปเรา อย่างไอ้ทาชิบานาดะ ไอ้ทาชิบานาดะไอ้วากาซากินะถ้าผมเท่าเท่าที่ผมเห็นมันเล่นอ่ะมันไล่มันวิ่งขยันวิ่งตลอดเลย ขยันไล่ตลอดนะ ผมผมต้องเรียนตามตรงนะชนาธิปเราเคลื่อนหมายถึงว่าเราไล่บอลแบบ แบบไอ้วากาซากิแบบไอ้ ไอ้ไอ้ทาชิมานาดะอะไรอย่างเงี้ยยังผมยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันยังค่อมจังหวะไปนิดนึงคือคือยังไม่กลมกลืนเท่าไหร่อย่างไอ้สองคนเนี้ยไอ้เบอร์แปดเบอร์สิบสี่เนี่ยมันมันวิ่งไล่วิ่ง ไล่ขึ้นไล่ลง ไล่บอลตลอดอะไรอย่างเงี้ยของแต่ของชนาธิปเรา การเคลื่อนที่ต้องต้องต้องปรับอีกเยอะเลยต้องต้องปรับให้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 สมดุลกับไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยนะครับแล้วไอ้เจาสมิธ สถิติล่าสุดไอ้เจาสมิธแม่งมันวิ่งเยอะด้วย เนี่ยมันทำให้มันกลมกลืนกับไอ้ไอ้สองตัวนี้ไงไอ้เบอร์แปดกับเบอร์สิบสี่ไงนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ชนาธิปต้องต้องปรับในเรื่องของการขยันไล่เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกถ้าถ้าได้มีโอกาสได้ลงนะถ้ามีโอกาสได้ลงนะทั้งจังหวะเกมรับทั้งจังหวะเกมรุกจังหวะเกมรับก็ต้องไล่ช่วยไอ้เบอร์แปดไอ้เบอร์สิบสี่อย่างเงี้ยไล่ตัดบอลเฮ้ยไล่เคลื่อนที่ไล่บีบปุ๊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 บอะไรเงี้ยอ่าบอลตัดบอลได้ก็วิ่งเคลื่อนที่หาช่องตอนที่ไม่มีบอลก็วิ่งหาช่องวิ่งวิ่งแทรกวิ่งสอด วิ่งรับบอลอืม แล้วก็อ่าตอนมีบอลนะตอนมีบอลอ่าก็หาจังหวะ เคลื่อนแทงแทงลึกแทงทะแยงแทงไปข้างหน้าแล้ววิ่งเติม keep and go ให้เยอะ keep and go ให้เยอะหมายถึงว่าฝากบอลไปฝากบอลไปแล้วก็วิ่งเติมฝากบอลไปแล้วก็วิ่งเติมไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเงี้ยถึงจะมีโอกาสถึงจะมีโอกาสที่จะมาเบียดตำแหน่งไอ้เจาสมิธหรือว่าไอ้เลียวตะให้ได้นะครับผมเราก็ แฟนบอลไทยเราก็อยากเชียร์ให้ชนาธิปสามารถเบียดตำแหน่งตัวจริงกลับมาให้ได้นะเพราะว่า ก็เริ่มจะส่งสัญญาณไม่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แล้วในเรื่องของตำแหน่งสิบอ่าตำแหน่งตัวจริงเนาะปกตินี่ผมเปิดมาจะต้องแบบว่าเฮ้ยก่อนเกมนี่จะต้องมาละประกาศ ชนาธิปจะต้องอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มจะ fade fade ตัวหายไปนะครับอันนี้ก็อ่ะเอาใจช่วยนะเอาใจช่วย ปรับเรื่องของการเคลื่อนตัวครับขยันไล่ขยันวิ่ง ผมเชื่อว่าจะเบียด สิบเอ็ด ตัวจริงได้แน่นอน ถ้าไม่เจ็บนะ ถ้าไม่เจ็บเบียด สิบเอ็ด ตัวจริงได้แน่นอนเออนะครับปรับแค่นี้แหละ ปรับแค่นี้แหละอย่างที่ผมบอกปรับแค่นี้ย้ำอีกครั้งปรับแค่นี้ ในตอนเกมรับต้องไล่แบบไอ้สองตัวนี้ไอ้เบอร์แปดเบอร์สิบสี่เนี่ยเออไอ้ไอ้เจาสมิธเนี่ยต้องวิ่งไล่วิ่งวิ่งบ้าละหำอะวิ่งเหมือนหมาบ้า ไอ้ ญี่ปุ่นเกาหลีมันวิ่งงั้นจริงคือมันต้องบอกงั้นอะคือญี่ปุ่นเกาหลีมันวิ่งงั้นจริงวิ่งเหมือนหมาบ้า วิ่งทั่วสนามอะวิ่งไล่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 ทั่วสนามอะเออแล้วก็ ในส่วนของเกมรับเออเกมรุก มันก็ต้อง keep and go ได้บอลได้บอล เออคืนหลังบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ มิดฟิลด์ตัวรุก ต้องไปข้างหน้าเออต้องไปข้างหน้า ฝากบอล keep and go ฝากบอลขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็วิ่งเติม มันตีรถเปล่าไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าช่องมันสวยอะช่องมันสวยแล้วไม่ให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนไม่ให้อ่ะมันจะโดนด่าเองใช่ไหมฮะเออมันจะโดนด่าเองเฮ้ยแม่งเพื่อนวิ่งเติมไปแล้วทำไมไม่ให้วะเนี่ยช่องว่างโล่งๆไม่ให้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเติมไปก่อน keep and go ฝากบอลแล้วไป ฝากบอลไม่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทะลุทะลวงก็ได้ ฝากบอล positioning ในการเคลื่อนที่สำคัญที่สุด เคลื่อนที่ได้เปรียบอ่า right right way right job เอ่อถูกที่ถูกเวลา right time right where เออ right อะไรวะภาษาอังกฤษอะไรวะอะไรถูกถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเออนะถูกที่ถูกเวลาสำคัญที่สุด positioning ในการยืนนะครับตำแหน่งที่โอ้โหมาเนี่ยได้เปรียบเพื่อนออกมาบอลมาแม่ง ชงกินได้เลยยิงยิงแม่งเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะเออนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นเนาะเออนะครับอันนี้ผมก็เอ่อก็ไม่ใช่กูรูเลยหรอกผมก็ในฐานะแฟนบอลที่เล่นเกมฟุตบอล e ฟุตบอลมาอย่างยาวนานวินนิ่งมาอย่างยาวนานแค่นั้นเอง <laughs> นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะเอาใจช่วยแล้วกันเอาใจช่วยทางด้านของชนาธิปเรานะให้เบียดเพราะว่าตอนนี้ผมก็ประเมินว่า สถานการณ์มันมันยากลำบากเออมันยากลำบากเลยทีเดียวที่จะเบียดอ่ะในส่วนของ การลุ้นแชมป์ก็ก็ก็แข่งขันกับทีมทีมอื่นไปนะแต่การแข่งขันในทีมก็สำคัญมากๆครับก็สำคัญมากๆขอให้ชนาธิปอ่ะ ปรับอีกนิดนึงปรับอีกนิดนึงเรื่องเบสง basic ผมไม่ห่วงหรอกผม ในเรื่องของการเล่นเป็นระบบการเล่นเคลื่อนที่นะครับอันนี้อันนี้สำคัญสำคัญที่สุดโอเคครับลาท่านผู้ชมไปกันครับสวัสดีครับ